กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับสาระไม่มีพูดดีไว้ก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมา เปลี่ยนหน้าจอSamsung Galaxy A7 2017 นะครับ น่าจะ 2017 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก่อนอื่นที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นี่ผมแกะกาวอะไรหมดแล้ว แล้วก็ ผมจะลอง test จอนะครับ นี่จอไม่ใช่จอแท้นะครับ จอ in-cell นะครับผม พอลูกค้าเขา จะเอาจอ in-cell ก็มันจะถูกกว่านะครับ ถ้าจอแท้จะราคาสูงมากเลยนะผม test ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ประกอบหรือติดกาวไปแล้วก็ต้อง ให้นี้ก่อนนะครับผม test ก่อนนะครับ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราติดกาวหรือว่า แกะฟิล์มเมื่อไหร่นะครับผมมันก็จะหมดประกันนะครับ
ตัว
นี่
เดี๋ยวต้องนี่ อ้วนเสียง
แล้วก็ เดี๋ยวก่อนครับ
เสียง แกทำเค้กก็มาเจอที่ช่องนี้ มือที่เจอ
เรียบร้อยติด
แกไม่
ครับผม
ต้องกินก่อน
นี้ติดนะครับผมเราก็ต้องทดสอบนะครับ
มาว่าได้ด้วยว่าทุกวัดเราไปเอา ทุกคนนี้
นี่ครับผม รอก่อนแป๊บหนึ่งเหมือนเครื่องจะช้าๆนะครับผมเครื่องหน่วงๆเรากดที่แอปหนึ่งแอปนะครับรูดทั้งหน้าจอไปเลยครับผม ลองทดสอบนะครับผมรูดทั้งหน้าจอได้หรือเปล่า ปึ๊บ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 
ของแกตัวของแก
แล้วครับ
ตัดปุ๊บตัวแห้งเรื่อง
แล้วก็ของซัมซุงมันจะมีในเมนูโทรได้นะครับผม
หมอ ตัวขึ้นมาฟัง
ดอกจัน สี่เหลี่ยมศูนย์ ดอกจันสี่เหลี่ยม
ของแกซึ่งค่าใด
มันจะเข้าโหมดทดสอบได้นะครับผมนี่เราทดสอบทัดไปครับผมนี่ทัดได้หมด
แกตักมาเองเราผ่านไปทางนี้เราไปโจ
มาแกไปเก็บไว้ให้ แกจะเอามาไว้ให้ได้หรอกโอ้ได้ทุกคนดี
เรียบร้อยนะครับถือว่าผ่าน
แกไปเลยเองแกก็
ถือว่าได้นะครับผม
ก็เลยไปเอา
ถือว่าผ่านเลยแล้วทีนี้พอเราเทสเสร็จนะครับผม ถ้าโอเคแล้วนะครับให้เรานะครับ ปิดเครื่องไปเลยนะครับปิดเครื่องแล้วก็ลงกาวได้นะครับผม
แต่เราไปเอาตกกี่แกผ่านเข้าไปเอา แต่บอกตั้งแกก็ไปเลยให้
เรียบร้อยนะครับ พอเครื่องปิดแล้วนะครับผมถอดอันนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ถอดแบตก่อน ปึ๊บแล้วก็ไปถอดจอนะครับผม ปึ๊บเพราะเราจะติดกาวแล้ว
เก่งกับต้องตัวเลขกันนั้น
นี่ ถ้าเราจะติดกาวนะครับเราต้องลอกอันนี้ออกนะครับผมบางมากนะครับของซัมซุงเนี่ย บอกแค่นี้แหละว่าบางมาก นี่นะครับเราต้องลอก อันนี้ออกนะครับผม นี่
โย่ลาดหนันไป ชนะ ลาดหนันป้าเนี่ยก็รู้จัก
แล้วเราก็ตั้งไว้ก่อนนะครับเราก็ติดกาวนะครับซึ่งกาวที่ผมใช้นะครับเป็นกาวของซันชายนะครับ กาวดำนะครับเพราะมันจะกันแสงลอดได้นะครับผมแล้วแต่ใครจะสะดวกเลยครับผม
ไปตั้งไปได้
ใช้กาวขาวกาวอะไร ใช้กาวตาช้างนะครับ
ป้าไปถึงได้
ไม่ได้นะครับ
ในตานุ่มกันไหน ลาดหนัดก็ไม่เปิดอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเรื่องนู้น
อันนี้ลำโพงนะครับผม
ลาดหนัดว่าไปสำหรับเรือ เดี๋ยวก็เปิด
นี่เผื่อเราลืมนะครับใส่ไว้ก่อน
แต่ไป
ให้เราติด
ลาดหนัดไม่โป้
ขอบมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเคลียร์กาวก่อนแป๊บนึง มันจะจอมันจะขึ้นมา
ไม่รู้มาแต่ว่าได้ทำปักกิ่ง
อาทิตย์ที่แล้วมันปิดมา กว่าทิศเลยนะ
แต่ว่าเรียนนี่ทำได้
ซึ่งตอนนี้กาวมันก็ต้องรอมัน ให้มันเหนียวเหนียวหน่อยครับ แล้วเราค่อยนั้นเดี๋ยวตรงช่วงนี้ผมเคลียร์กาวก่อน ให้มันเลอะเกินนะครับผม เคลียร์ไปครับ น่าจะได้นะประมาณนี้ แล้วเราก็เอาจอลงนะครับผมเล็งให้ดีครับช่วงนี้ เอากล้องเนี่ยเป็นจุดเล็ง กล้องนะเล็งที่กล้องนะครับผม ถ้าเรามั่นใจว่าตรงนะเราก็กดลงไปนะครับผม ปึ๊บ เล็งให้แม่นนะครับผมให้เท่ากันหมด ประมาณนี้นะครับ แล้วช่วงนี้เราก็เช็ดกาวได้เราก็เช็ดไปเลยนะครับผม มือถูๆไปเลย รีดกาวนะครับ ที่มันล้นออกมานะครับเราก็ถูๆ แล้วทีนี้ผมก็จะปิดไปก่อน ปึ๊บ ถ้าผมจะใช้สกอตเทปนะครับผม
ตามเซ็ต รายงานจอทหารกันนะ อยู่จ้าไหมอ่ะ
แล้วก็ติดไปเลยนะผม แน่นๆหน่อยก็นิ่มดี เดี๋ยวเราก็หาสายยางมามัดมันหน่อย ครั้งก็ได้นะ
เนี่ยทำไมถึงมันนี่ที่ตายอย่าไปอาบน้ำที่ไป ว่าในนั่นเลย ไอ้ หลบจอ ก็มันไม่เหมือนจอมันคือ เป็น เนี่ย
สัก3เส้น4เส้นก็ว่าไปนะครับผม
โอ้โหเสียที ถึงข้างหน้า ตัวไปเลยให้มัน
ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ให้กาวมันเซ็ตตัวนะครับกาวมันแห้ง ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรารอมานะครับผมลืมแล้วผมตั้งไว้ เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย <coughs> เราก็มาแกะนี่นะครับแกะยางกันปั๊บ แกะยาง ให้หมด ผม อันนี้ครับผม แกะหมดแล้วนะครับแกะเทปกัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาประกอบเครื่องกัน ติดนี้นะครับผมติดให้หมด ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ติดเหมือนเดิมนะครับ อยู่แบบไหนก็ติดไปแบบนั้น ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ฝาหลังนะครับผม ให้เราติดกาวนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องอีกทีนะครับผมเช็ค ติดนะครับ เราก็จะติดฝาหลังนะครับผม จริงๆข้างหลังมันถ้าติดสีดำมันจะ ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมเช็ดกาวนะครับ ก่อนที่เราจะ <coughs> ติดฝาหลังนะครับผมเราก็ต้องไขน็อตกลับไปก่อน ขันกลับไปหมดนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเทสกล้องหน้านะครับผม ลืมเทสกล้องไปเลย ได้อยู่นะครับผม ตั้งไว้เลย สัก10 นาทีก็ได้ ระหว่างนี้ก็ถูกาวได้นะ ทั้ง
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมาย พร้อมผ่อน0%นาน
ถือว่าผ่านนะครับผมเสียง เราก็รอกาวฝาหลังเซตตัวสักพักนะครับ ช่วงนี้เราก็ถูกาวที่มันล้นออกมาออกไปก็ได้นะ ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนหน้าจอของSamsung A7 2017 นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับขอบคุณครับ